ฟังความคิดเห็นของพวกท่านเรื่อง การ เช่าตัวผู้เล่น เข้าร่วมสงครามที่ท่านกำลังเผชิญอยู่แต่ละเรื่องราวของท่าน ถ้ามีความบอกจุดประสงค์ของผมแล้วกัน พูดก่อนเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ใน การวอบ้าน ของ WAR City ผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าเซลล์สมองของใครมีปัญหา ผมแนะนำให้ไป I have ซี พี ยู เพื่อชิงความได้เปรียบนะครับผม
ถูกครับ
โอ้ร้านนี้ดีครับ
บริการดีนะร้านนี้ตอบ
ถูกครับ
ร้านอะไรนะคะ
ตอบโจทย์
I have ซี พี ยู ครับ
I need money
ขอขออีกทีได้ไหมครับ
ขายตรงตรง
I have ซี พี ยู
โอเคครับ
ซอนซอนอุ้มปอด้วย
มีเซ็นเซอร์นะ
I need money
แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกัน คือผมอยากจะ ฟังความคิดเห็นของพวกท่านเรื่อง การ เช่าตัวผู้เล่น เข้าร่วมสงครามที่ท่านกำลังเผชิญอยู่แต่ละเรื่องราวของท่าน ถ้ามีความบอกจุดประสงค์ของผมแล้วกัน
โอเวอร์เห็นด้วยฮะ
อ่ะ
อาที่เห็นด้วยฮะ พี่เห็นด้วยครับ
เอ๊ะมันไปขี้กันเปล่าวะ เมื่อกี้กูว่ากูเพิ่งมาขี้นะโอ้ยเฮียรู้สึกเหม็นขี้
ตอบไปดิ
เอางี้แล้วกัน ผม ขอเก็บ feedback หน่อย ขอแค่คำว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แล้วถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไร ผมอยากฟังความคิดเห็นของท่าน คือเราอยู่กันเป็นพี่น้องอะเนาะเราก็อยากจะให้ช่วยกันคิด เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยู่ร่วมกัน ช่วยคิดได้ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าช่วยๆกัน ไม่ใช่มาเสร็จปุ๊บ หูซ้ายทะลุหูขวา เรียกมาประชุมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเสร็จปุ๊บมาถาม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 มีปัญหาอะไรอย่างนี้ไม่ดีนะ เอานี่ เดี๋ยว คนที่ เอ้ย โอ้โหไอ้ไห่อยู่ปะวะไอ้ไห่อยู่ปะ
อยู่
เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลัง
นี่ไห่ไห่กับไอ้ดึบไห่ไก่ดึบนู่นนู่นนู่นไปยืนในห้องนู้น ยืนยืนในห้องนู้นเลย เอาใครที่เห็นด้วยไปหานู่นเลยครับผมตัวแทนแก๊ง
เห็นด้วยเลยไหม
คนที่เห็นด้วยใช่ไหมนะ
ใช่
เอ้า
ไปคนเดียวพอนะ
แล้วก็ส่วนคนที่ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยเอ่อ ไอจูถอยไป มายืนยืนยืนตรงเก้าอี้นี่เลยครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของท่าน อันนี้คือเราไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าเราจะปรับใช้ เราจะนำมาปรับ ไม่ต้องถามแล้วมั้ง
เห็นด้วยหมดแล้วครับนะ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
กูไม่
ไปหมดแล้ว
กูไม่ต้องถามแล้วมั้ง
เขายืนหลับหรือเปล่า
ส่งตัวแทนไปแล้วครับ
อ๋อ
มาอาทีมากันหมดเลย
กูคงไม่ต้องถามแล้วมั้งเฮ้ยอาทีคนมันเยอะเกิน อาทีคนมันเยอะเกินกลับไปทำนู่นทำนี่ก่อนตัวแทนพอ
ครับงั้นเดี๋ยวรอไปข้างนอกรอ
โอเค
หนูเข้าไปได้ไหมครับนะ
สวัสดีเออเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย
ดูไว้ไหมครับ
มี
มีครับ อันนี้ครับลูกโจ
โจลูกผมโจลูกผม
อาลูกย่าพี่อ้วน
อ้าวเรียบร้อยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแล้วเนี่ย
เรียบร้อยกลายเป็นกูได้เขาเฉย
เอาสรุปก็คืออันเนี้ยคืออยากจะบอกว่าไอ้เรื่องที่ เรื่องนี้เราประชุมกันมานานแล้วถูกต้องไหมทุกคน คือเราเปิดให้สลับตัวมานานมากแล้วทุกคนรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
รู้ครับนะ
รู้ครับ
คือ ที่ผมคิดเนี่ยผมต้องการที่จะ พวกให้พวกคุณมีการเจรจาเพิ่มขึ้น มีความคิดมากขึ้นว่าเฮ้ยอะไรคุ้มไม่คุ้มกับคุณแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ ผมอยากให้พวกคุณเล่นกันเป็นเพราะว่าหลายๆแก๊งที่ ที่ยังไม่ขยับเนี่ย ผมมองว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่รวยนะเขาไม่ใช่ไม่รวยเขาไม่ได้ไม่เฟี้ยวแต่คือเขายังเล่นไม่เป็นอะเข้าใจใช่ไหม ผมก็เลยอยากจะให้เขาถ้าเกิดว่าสมมุติมีปัญหา ให้เขาลองใช้ความคิด ว่าใคร ที่เขาอยากจะให้มาช่วยนำเขาเล่น หรือมาช่วยทำให้เขาเล่นเป็นมากขึ้นคือผมมองจุดดีอะมัน ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตอนเนี้ยก็เริ่มที่จะ เริ่มที่จะมีปัญหาโอเคถามว่าเรารับปัญหาพวกนั้นได้ไหมผมคิดไว้แล้วว่า ไอ้เหี้ยมันมีมันมีปัญหานั้น แต่รับได้ แต่รับได้เพราะ ทุกคนยอมรับมัน ใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณ
ใช่ครับนะถูกต้องครับ
คุณนั่งก่อนแล้วกัน
นั่งขบวนก็ได้ครับนะ
ค่ะถูกต้อง
ใช่ครับ
มีใครความคิดเห็นมีความคิดเห็นเพิ่มเติมไหมแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งคือ ทุกๆการไฟท์ของท่านตอนนี้เดี๋ยวสภาจะถูกปรับเปลี่ยนใช้งานเต็มรูปแบบนั่นคือ ถ้าท่านไม่อยากโดนดักลูปโรงพยาบาล วอตคอยหนึ่งเหรียญส่งท่านถึงที่ครับผมเพราะมันไม่มี ผู้ไหนเลยก็ตามที่จะตามรถสภาทันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านวางใจได้หนึ่งเหรียญสำหรับการช่วยเหลือพาท่านออกไปทางจุด ที่ท่านจะสามารถ reset fight กับเพื่อนได้ ห้าเหรียญสำหรับการใช้บริการตู้ภายในสภาโดยที่ไม่ต้องไปกุญแจแดง
นะอันนี้คือต่อครั้งหรือว่ายังไง
ต่อครั้ง
หรือว่าต่อครั้งครับ
ต่อครั้งครับ เราเพิ่มทางเลือกให้ท่าน เพราะฉะนั้นมันมีราคาที่ต้องจ่าย แล้วเหมือนเดิม ผมเคยบอกพวกท่านไปแล้วว่าเราจะอัปเดตอัปเกรดตาม patch ของเมือง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอัปเกรดเรื่องการยืมตัว player แล้ว สภาก็จะถูกอัปเกรดเป็นทำงานเต็มรูปแบบเช่นกัน ตั้งแต่พรุ่งนี้ไม่สิ ขอเป็นเดือนหน้าแล้วกัน ตั้งแต่เดือนหน้าถ้าเกิดว่าท่านสนใจในการทำของให้สภา เราจะเริ่มใช้วอตคอยในการจ่ายเงินแทน นะครับ
เช่นทำของขายสภาอย่างนี้เหรอนะ
ถูก
อ๋อเหมือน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 ปูนปะนะ
ถูกเหมือนปูนแต่ว่าเราจะ fix ราคาแล้วเราจะเคาะราคาออกมาเลยก่อนสิ้นเดือนนี้ แล้วเราก็จะตั้ง rate ไว้ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ บริการของสภาตอนนี้มีหนึ่งเหรียญพาท่านออกยังจุดที่ท่านไม่ต้องการที่จะอยู่แล้ว เพื่อไปเบิกรถไปพารถบาบาบาของท่านห้าเหรียญสำหรับการเปิดตู้ รวมไปถึงบริการการพาไปสถานที่ที่ท่านต้องการจะไป หรือเราจะมีเตียงให้นอน
นี่ผมผมถามเลยอันนี้สำหรับเฉพาะตอนตีกันหรือว่าไงครับ
สำหรับเฉพาะตอนไม่ครับ เปิดบริการ เปิดบริการเลยคือท่านอยาก
ใช้ได้ทุก
ถูก
เวลาเลยใช่ไหมครับ
ถูกครับ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะใช้ตู้ ท่านคิดว่ามันคุ้มไหมสำหรับห้าเหรียญที่จะได้ทั้งสามอย่างสิทธิ์สามอย่างนี้ไป ต่อครั้งนะ บอกไว้ก่อน
นะไอใช้ตู้นี่คือเปิดทีนึงคือห้าเหรียญเลยใช่ไหม
คือจนกว่าท่านจะเสร็จงานนะครับ ท่านเดินออกจากสภาปุ๊บก็คือจบเลย
อ๋อโอเคฮะ
ท่านคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับผมกับการบริการใหม่ของสภา
อันนี้ผมเห็นด้วยครับนะ
ดีมากครับนะ
ด้วยค่ะ
ผมเห็นด้วย
อยากได้ความสบายก็ต้องแลกด้วยความ
คือไอ้ลูปโรงพยาบาลผมบอกว่า ผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะกาง safe zone ได้หรือว่าจะอะไรก็ตามแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำถูกต้องอยู่แล้ว แต่มึงลองออกมาตรงขอบดิ วนไปยัง <laughs> มึงก็วนกลับไปนอนเหมือนเดิม
นะแต่ผมผมผมมองว่าปูนถุงหนึ่งมันมันมันได้วัดคอยเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเดี๋ยวมีการปรับแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะมีการเคาะกันแล้วเข้าใจนะครับ มีอะไรจะเสนอไหมตอนนี้คืออยากจะให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมคือ ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปคือพวกท่านเนี่ยมันจะ อันนี้ขอโทษนะ มีใครแบบชอบความสงบสุขไหม ฮัลโหล กูคุยกับใครเนี่ย
โอเวอร์ครับโอเวอร์ครับ
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบค่ะ
หมายหมายถึงยังไงครับ
คือผมมองว่าปีหน้าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย ทุกสิ่งที่จะเข้ามามันจะทำให้ท่านตื่นตัวตื่นเต้นมากขึ้นแต่ ผมมองถึงปัญหาที่มันจะเกิดเช่นกันและ เดี๋ยวผมจะอัปเดตแพทสภา ช้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งให้พวกท่านน่ะรู้สึกสบายตัวขึ้นไม่มีปัญหามากขึ้น การทำงานเราจะช่วยเหลือพวกท่าน ให้ไม่มีปัญหาให้ท่านเล่นได้อย่างสนุกแต่ก็ขอเลยว่า อันนี้คือคำขอส่วนตัวเลยนะ อยากให้พวกท่านน่ะเล่น แล้วรู้สึกสนุกมากกว่าเล่นแล้วรู้สึกว่ากูจะต้องได้ พวกคุณน่ะเล่นเกมคนคุณ จะได้ความสนุกไปไม่อยากให้แบบ กูจะเอาให้ได้ กูจะใช้ทุกทาง มานั่งจับพงจับผิดกันอันนี้คือขอเลยเราเต็มที่กับพวกท่านจริงๆคือตัวผมเองผมก็ต้องบอกเลยว่า ผมไม่ได้นั่งนั่งอยู่แล้ว อยู่ๆผุดขึ้นมาโผล่ขึ้นมา เพื่อให้พวกท่านเล่นกัน ผมใช้เวลาคิดนานมาก และ ผมอยากให้พวกท่านสนุกจริงๆอย่าได้มีปัญหากันเลยนะครับถ้าเกิดว่าโกรธถ้าเกิดว่าเกลียดกันตอนนี้เป็นเวลาของท่านแล้วที่ท่านจะสามารถสลับตัว เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ท่านสามารถเลือกคนที่ท่านไม่ชอบเข้ามาอยู่ร่วมกับท่านได้ในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ จุดประสงค์มันกว้างแค่ขอให้ท่านคิดตามและตีความให้ออกว่าผมทำไปเพื่ออะไรถ้าไม่เข้าใจมาคุยกัน อีกทีหลังไมค์ นะครับ แล้วตอนเนี้ย มีแก๊งที่ไม่ได้ขยับเลยไม่ได้ขึ้นคนเลย มีใครบ้างครับรู้ตัวแล้วว่าไม่ได้ขยับมาเลยเดือนอ่ะเอาเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง
เรเดียนครับ
เดี๋ยวเชิญเชิญในห้อง นู่นเลยครับห้องหนังสือไอ้ก้อนไปรับรอง
นับดิ
ก้อน
ก้อน
พอแล้วไปดิฟกับโมโจดิฟกับโมโจก็ได้ เอาเชิญเลยครับเชิญในห้องหนังสือเลยครับผมเดือนหนึ่งตั้งแต่เดือนหนึ่งที่ไม่ได้ขึ้นคน
ป้าปล่อยก่อน
ได้ได้ได้โอเค
แป๊บนึงครับป้า
ได้ได้
เหรียญฆาตกร เหรียญฆาตกรนะครับผมพอดีปรึกษากับทางหลังบ้านแล้วเราจะ อัปเดตตามนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ให้มันยากและไม่ให้มันง่ายเกินไป ไม่จำเป็นต้องอาวุธหายครับ ขอบูปินแดง หาย สี่ใบพอ สี่ใบต่อหนึ่งเหรียญถ้าเป็นบูปินแดง ถ้าอาวุธหาย
คนใช่ไหมนะ
ถูกต้อง
นะครับมันไม่ง่ายไปหรอครับผมว่า
ตามนี้แหละครับเราปรึกษากันแล้วทางหลังบ้าน
อ๋อโอเคครับ
เพราะคุณอย่าลืมนะครับคุณจู มันต้องใช้ทั้งหมดกี่เหรียญ คุณสามารถทำบูปินแดงหายได้ประมาณยี่สิบคนเลยเหรอครับ
นับพี่ของเราไม่นับ
โอเคครับ
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะนี่คือการอัปเดตเบื้องต้นแล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อม อาวุธเริ่มดันได้แล้วนะครับ แผดบ้านมาจะมาบอกว่าตามเขาไม่ทันมันไม่ได้แล้วนะเพราะมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนแล้วนะครับที่พวกคุณจะได้เปรียบอ่ะ มันอยู่ที่สมองของคุณละ เราอัปเดตให้มันเท่าเทียมกันแล้วนะก็หวังว่าจะเล่นกันให้สนุกนะครับผม เอานายกมีอะไรนายกมีอะไรจะพูดไหม ไอ มีอะไรจะพูดไหม อะไรยำ ยืนอย่างเดียว
ขี้นิ้วไหมอ่ะ เวลเอ้ยไอบี มีอะไรเปล่า
ไม่มี
เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม เวลาท่านเล่นแรงอ่ะ ท่านมีความคิดเห็นว่าท่านอยากจะเล่นอยู่ไหม ฮัลโหล
โอเวอร์ได้หมดครับนะ
ท่านเล่นแล้วรู้สึกยังไงท่านอยากจะให้มีอีกไหมเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะเหลือเกิน ฮะ
แต่ผมมองว่าถ้าเกิดแรงถ้าการซื้อเพียงเป็นวอตคอยผมว่าน่าจะไม่ไหวป่ะนะ
no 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 มันจะไม่ใช่แรงแล้วคือมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าแรงคือทดสอบ เอาเป็นว่าไม่มีใครอยากเล่นแล้วกันเนาะ
ผมถามได้ไหมนะถามความเห็นโดยรวม อ่าถ้าสมมติว่าบ้านเข้าแล้วจังหวะไฟอ่ะอยากใส่แบบเต็มเต็มเลยอยากแบ่งไฟเล่น
เต็มหรือความแบ่งไฟนี่ยังไง
ครับถามตรงๆเลย
เต็มสามห้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบว่า
ต้องถามว่าแบ่งไฟคือยังไง
ก็คือมันจะต้องเล่นหลายๆจุดเราก็ต้องแบบเล่น
ก็คือคุณจะต้องคุณจะต้องใช้ความคิดแล้วว่าคุณจะแบ่งกำลังของคุณอ่ะเข้าตีที่ไหนบ้าง
เข้าตีเข้ากันอะไรยังไงหรือว่าอยากแบบใส่ตรงๆเอ๊ะถามกว้างๆในมุมผู้เล่นสุดท้ายเอาไปคุยกันอีกทีครับ ถ้าอยากอยากให้มีใครเสนอแบบอยากเล่นแบบไหนมากกว่า
หลายจุดก็ดีนะ
แบบหลายจุดก็น่าสนุกดีครับ
จะได้กระจายแบบจะกระจายคนด้วยมันจะได้ไม่ต้องกองอยู่ที่เดียวอ่ะ
เพราะเวลาเล่นมันมันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งไง มันจะสองหนึ่งสามหนึ่งจะไปอ้อมหลังตลบหลังอะไรแล้วแต่พวกคุณแล้วแต่ความคิดพวกคุณเลย โอเคครับขอบคุณมากครับ
สรุปคือเรา เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการเล่นแบบแรง
ว่าให้แก๊งที่พร้อมเล่นดีกว่าครับแบบนั้นบางแก๊งเขาก็ไม่พร้อมเล่นนะ
ครับผม
ในมุมมองของหนูนะคะ หนูคิดว่าถ้าถ้าแบบมีแรงให้เล่นอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนุกน่ามันมันเหมือนเป็นการท้าทายตัวเองว่าสุดท้ายแล้วแบบแก๊งเราอยู่ระดับไหนอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่พ่วงมาด้วยก็คือแบบว่าทรัพยากรที่เราจะใช้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นแก๊งเล็กๆอย่างเงี้ยมันแบบว่ายังยังมีไม่พออะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยว ผม จะ เดี๋ยวผมจะบอกปีหน้าแล้วกันนะ อันนี้คือผมถามเก็บรวบรวมข้อมูลไว้คือท่านไม่ต้องห่วงละ ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพยากรใดๆของท่านละ แล้วก็ไม่ต้องสนเรื่องจำนวนคนละ ผมมี อะไรจะให้พวกท่านเล่น ก็ขอให้พวกท่านทำให้มันเต็มที่ตอนนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาประชุมกันอีกที รอมันเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับผมขอบคุณมากครับ ใครจะปรึกษาแล้วก็อันนี้ได้เลยครับ
แจ้งแจ้งดูไว้หรือยังเรื่อง เวลาหมด บ้านอะ